สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมา ชมน้ำมันพรายนะฮะ อันนี้คือน้ำมันพรายที่ผมได้มาจากที่เขมรนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย นะครับ อันนี้เราก็มาให้ FC ที่ผู้สนใจนะฮะ ให้มาบูชานะครับ อันนี้เป็นน้ำมันพรายจากประเทศกัมพูชาหรือของอาจารย์เขมรเป็นของอาจารย์มนต์ดำนะฮะค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้ท่านดูใกล้ๆเลย นี่ของแท้ๆเลยนะฮะน้ำมันพราย นะครับ เรามีจำนวนจำกัดจริง ๆนะครับ นี่นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมบุกป่าฝ่าดงนะฮะที่ประเทศกัมพูชานะฮะอันนี้เราเก็บ ไว้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ มาบูชากันนะครับ อันนี้เป็นของดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม A Black Magic Thailand ก็ยินดีนะฮะท่านใดที่สนใจนะฮะอันนี้เรามีจำนวนจำกัดจริง ๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเราที่อยากจะให้สิ่งที่ดีๆนะฮะอันนี้เอาไว้ป้ายนะฮะ ปังมากเลยนะฮะตัวนี้ทำธุรกิจทำอะไรแล้วก็พบปะผู้คนจะดีมากเลยนะฮะ ผมได้มาจำนวนจำกัดจริงๆนะฮะอันนี้เป็นผีตายโหงผีตายท้องกลมเลยนะฮะจากของที่เขมรนะฮะอาจารย์คนที่เป็นมนต์ดำเขาเป็นสัปเหร่ออยู่แล้วนะครับ ก็ได้เอามาให้ ชมได้สัมผัสกันนะฮะ ดีไม่ดีนะฮะลองเอาไปใช้นะฮะอันนี้เราของแท้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะฮะ สิ่งที่เรานำเสนอนั้นของจริงนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้สเปซสปานะฮะหรือขายทีเป็นบุฟเฟ่หรือเป็นล็อตนะฮะหรือให้บูชาทีเป็นล็อตนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ด้วยความยินดีนะฮะอันนี้น้ำมันพรายนะฮะของเขมรนะฮะเป็นมนต์ดำของไม่เข้าตัว นะฮะท่านผู้ชมที่ได้สัมผัสหรือได้ดูจากช่องของเรา นะครับ วันนี้เรามา recommend ท่านผู้ชมนะครับ นี่นะฮะเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราใส่ขวดเล็กๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ปังนะฮะปังมากเลยธุรกิจนักธุรกิจหลาย บริษัทที่เอาไปนะฮะหรือว่าดาราหรือว่าตัวประกอบบาร์โฮสต่างๆนะฮะเอาไว้ใช้ป้ายทำได้สารพัดประโยชน์นะฮะเป็นเสน่ห์มหานิยมกับเพศตรงข้ามนะฮะ นี่นะฮะของแท้ๆเลยท่านผู้ชม เราให้ดูกันว่าใช่ไม่ใช่นะฮะอยู่ที่การใช้นะฮะอยู่ที่การบูชานะฮะท่านผู้ชม เรามีจำนวนจำกัดจริง ๆนะครับ วันนี้เราก็มีความยินดีมากเลยนะฮะ สิ่งที่ผมนำเสนอผมได้เข้าไปประเทศกัมพูชานะครับ เข้าไปกันจริงๆนะฮะดูเรื่องราวของเรานะฮะ ใน story ต่างๆที่ผ่านจากรายการเรียลิตี้ช่อง A Black Magic Thailand ก็จะเห็นการนำเสนอของเรานะฮะ อันนี้เราปล่อยให้บูชานะครับ นะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยว่าของเราดีขนาดไหน นะครับถ้าปังไม่ปังอ่ะไม่อยากแนะนำนะฮะอันไหนปังผมก็แนะนำนะครับ นะฮะมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ กัมพูชาตอนนี้มันเข้าไปค่อนข้างจะลำบากนะครับประเทศยังไม่เปิด เราต้องรอให้เปิดก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับครับผม นะฮะท่านใดที่จะให้เรา แนะนำสิ่งที่ดีๆนะฮะเรามีหลากหลายนะฮะวันนี้เรามาแนะนำ น้ำมันพรายนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับสั่งได้นะฮะอยู่กรุงเทพมารับได้เลยนะครับหรือว่าจะให้เราขับรถไปส่งก็ได้นะครับ ปังมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นผีตายโหงเลยนะครับอันนี้ของแท้ๆอาจารย์ที่ทำก็เป็นอาจารย์มนต์ดำนะฮะเขาเป็นสัปเหร่ออยู่แล้วนะฮะเรื่องการหาของก็ไม่ได้ยากแต่ว่าอยู่ที่ มนต์สะกดที่อยู่ในนี้นะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นะครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับท่านใดที่เข้ามานะฮะชอบกดไลค์รักกดเลิฟนะฮะไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะ เราให้ดูว่าของแท้ๆเรายังไง หรือมีวิธีการใช้ยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมด้วยความยินดีครับ นะฮะ น้ำมันพรายนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย นะฮะอันนี้เราโชว์แค่2ขวดก่อนนะฮะเราก็มีจำนวนจำกัดจริงๆท่านผู้ชม นะครับ ของแท้ๆปังๆนะฮะท่านใดที่สอดแสวงหาของหรือต้องการ ที่จะใช้ของแท้ๆนะฮะติดต่อเราได้นะครับช่องของเรา เป็นช่องที่ นำเสนอเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆที่ประเทศกัมพูชานะครับ ด้วยความยินดีนะฮะ ติดต่อทางไลน์ได้นะฮะ ID Line 22364145 นะครับช่องของเรา นะครับหรือกด Subscribe ชอบกดไลค์รักกดเลิฟนะฮะไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ นะฮะ ของปังๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้นำเสนอบ่อยนะครับนานๆทีนะฮะเราจะขึ้นมานะฮะเพราะว่ามันเป็นของเฉพาะทางนะฮะเรื่องที่เรานำเสนอมันเป็นเรื่องความเชื่อนะฮะโดยกลุ่มคนหรือตัวบุคคลโดยวิจารณญาณนะฮะส่วนมากเอาไปใช้ก็ปังมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย นะครับ นะฮะของที่ดีๆที่เขมรนี่ของจริงๆนะฮะ น้ำมันพรายน้ำมันพรายนะฮะ นี่คือต้นฉบับเลยนะฮะปังมากเลยเข้มข้นเลยนะฮะอันนี้ นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า เรานำเสนอของจริงๆนะฮะที่ประเทศกัมพูชา นะครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีฮะ นะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าต้องการก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะฮะ วิธีใช้ก็ไม่ยากนะฮะเดี๋ยว private ได้เลยนะฮะต้องการนะฮะ เดี๋ยวไลน์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับนะฮะ หลังคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับชอบกดไลค์และกดเลิฟฮะไม่ชอบไม่เป็นไรครับขอบคุณครับด้วยความยินดีครับ